เนี่ยอันนี้จะผสมกับ หัวอาหารนะครับ อาหารผสมน้ำ ผสมรำขนมปังแค่นี้นะครับง่ายๆครับผู้ชม แต่ก่อนอื่นเราต้องแช่ไว้ก่อนนะครับ แช่ให้มัน นิ่มก่อนนะเราถึงจะนวดได้ครับ โอ้ ฝูงไว้เนี่ยเข้าฝูงไว้เนี่ยเอาเอาคันนี้ก็กินคันนี้ก็กินเอา เอาเอา เนี่ยอันนี้จะผสมกับ หัวอาหารนะครับ อาหารผสมน้ำ ผสมรำขนมปังแค่นี้นะครับง่ายๆครับผู้ชม แต่ก่อนอื่นเราต้องแช่ไว้ก่อน
แดดยามเช้า
แช่ให้มัน นิ่มก่อนนะเราถึงจะนวดได้
ท้องฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี
แช่มันนิ่มก่อน้
มันช่างสดชื่นใจ
ก็จากนั้นก็เอาไปผสมกับ ขนมปังแล้วก็
อยากไปไหน
ลำ
ทำไมมีเธอไป
กากมะพร้าวหน่อยๆแค่นี้
ฉันคง
ได้แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมมันมีความมัน
กลัวจะเหงา อยากเจอน้ำบรรยากาศที่ถูกใจผ่านภูเขา ทะเลแผ่นฟ้าและหาดทรายอยากไปไหน ก็อยากจะพาไป อยากจะชวนไปด้วยกัน ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่า ก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงามปะดาเดดับปะปา เดดาเดดาดาปะดาเดดับปะปาเดดาเดดาดาจะดาดีดับปะปาดาปาดาดาปาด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 าปาดาปา ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่าก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงา
ลงไปตะกี้นะ
ม ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่า ก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ
เฮ้ยกินไว
ก็เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ
แน่นอนจริงๆเฮ้ย
กับธรร มชาติที่สวยงาม
ลงไปตะกี้นะครับ กินละ
ไป
โอ้โห
ตก
แสดงว่าปลาต้องมาอยู่ตรงนั้น เพียบเลย
ไปเจอธรรมชาติที่สวย
อืม ปลาอยู่ตรงนั้นเพียบเลย เนี่ยกินนะท่านผู้ชม มีกระดิกยิ่งๆนะครับแต่เดี๋ยวในตัวเล็กอะผมว่า ฮะ ลองดูดูสักสามคันดูก่อนนะ เออ แน่นอน ลำผสมหัวอาหารปลา ลำขนมปังผสมหัวอาหารปลานะแค่นี้ ลองตีดูนะ ลงไปกินละ โอ้แน่นอน อ่ะมาลุ้นกันครับ ลงไปแป๊บเดียวกินแล้วท่านผู้ชม มีอาการแล้ว แล้วก็ปลาขึ้นอยู่ตรงหน้าเบ็ดที่ผมตีตะกี้เลยเพียบเลยนะ แบบนี้น่าจะได้ลุ้นนะ แล้วด้วยนะ โดน ดูครับท่านผู้ชม มาแล้วครับแต้มแรก โอ้กินแรงด้วย โอ้ ปลาอะไรครับตะเพียนนะวะ หมายนี้ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับหมายนี้ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนั้นเลยนะ เพียนกำมังนะครับหมายนี้ โอ้ โอ้ตะเพียนจริงๆครับท่านผู้ชมมา ตัวสวยนะครับ ตะเพียนครับท่านผู้ชมแต้มแรกมันหมานครับเปิดประเดิมมันหมาน เจ๋ว เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวพาผมพาดูสภาพ หมายวันนี้นะครับสภาพบรรยากาศหมายนะครับ เนี่ยฮะฝั่งนี้จะเป็นป่าบัวนะท่านผู้ชม ฝั่งนี้เป็นป่าบัวนะครับเมื่อก่อนมันขึ้นอยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมมันขึ้นทึบอยู่แถวนู้นนะครับ แต่ทีนี้น้ำมันขึ้นสูงนะครับมันก็เลยกระจาย แต่กระจายมาเต็มไปหมดเลยแถวนี้นะครับ พัดไปหมดเลยนะครับ ครั้งที่แล้วนู่นนะผมตกอยู่นู่นนะท่านผู้ชม ครั้งที่แล้วตกอยู่นู่นเลยนะ สังเกตเห็นต้นไม้ต้นใหญ่นะตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ตรงจุดนี้นะครับที่ผมตกอยู่นะครับครั้งที่แล้วนะครับผมตกอยู่จุดนู้นนะฮะ นี้ก็เลยมาลองดูซีกทางด้านนี้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับกี้ก็ลงเบ็ดไปได้พักหนึ่งนะครับ กินซ้ายกินขวาเลยนะครับแต่ตัวไม่โตหรอกนะครับเป็นตะเพียนนะครับไซส์ประมาณ สองสาม นิ้วนะท่านผู้ชมไซส์ สองสาม นิ้วปลาตะเพียนตัวไม่โตนะครับตัวเล็กๆนะครับ ก็ว่าจะลองลงดูสักหน่อยนะครับลองดูสักหน่อยว่าจะมีผลงานกี่แต้มนะครับวันนี้ เป็นเหยื่อหัวอาหาร หัวอาหารปลาดุกนะครับผสมรำแล้วก็ขนมปังแค่นี้นะท่านผู้ชมสามอย่างนะครับ มาลองดูกันนะครับหมายนี้เป็นหมายที่ปลากินยากนะครับกินเหยื่อยากมากอย่างที่ผมตกอยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมก็ทั้งวันในหน้าดินแค่สองตัว นะครับที่มีได้ผลงานวันนั้นก็รู้สึกจะเป็น ใช้อะไรล่ะเป็นตะกร้อตะข่ายนะท่านผู้ชมตะกร้อตะข่ายตีข้างฝั่งมาได้อยู่นะฮะแต่พอมาตีตรงนี้หลังจากใช้หัวอาหารปลาดุกนะท่านผู้ชมกินดีมีอาการตลอดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรนะเป็นปลาสร้อยหรือปลาอะไรเงี้ยนะหรือไม่แน่อาจจะเป็น ฝูงฝูงปลา ตะเพียนถล่มหรือว่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะกินยิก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 อยู่นะแต่ไม่โตนะครับตัวไม่โตได้ขึ้นมาก็ไซส์สองสามนิ้วนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง target วันนี้สี่โมงเย็นนะท่านผู้ชม ลุ้นกันครับ โอ้ ว้าว โอ้โหกินทีเผลอครับท่านผู้ชม โอ้ กินทีเผลอครับ กินทีเผลอ ตะเพียนเมื่อไหร่อย่างเงี้ย กดเงี้ยนะจะเพียน เออ กำมัง เออ แต่ขอใหญ่ขนาดนี้ยังกินได้อ่ะแน่นอนจริงๆนี่ฮะท่านผู้ชม มาแล้วหน้าดิน ตะขอโคตรใหญ่นะแต่ปลากระมังกินได้ <laughs> ผู้ใส่ว่าใส่ตะขอใหญ่นะครับ เพื่อจะได้ให้ ปลาเล็กไม่กวนแต่ปลากระมังก็เข้านะครับ ก็จัดมาจนได้นะครับ ใสสวยๆกระมัง อ้าวไป ไป คันเดิมอีกแล้วท่านผู้ชม คันเดิมอีกแล้ว สงสัยจะกินจากคันนี้ โอ้ คันเดิมอีกนะฮะ กินคันนี้คันเดิมครับคันอื่นไม่แตะเลย โอ้โห คัดไซส์จริงๆคอกเดียวกันมั้งนี่ เนี่ยคัดไซส์ไว้เลยฮะตัวเท่ากันหมดเลย กระมัง โอ้โห น่าจะคัดไซส์ ไซส์เดียวกันหมดเลยมา อ่ะมา ถล่มทั้งฝูงเลย ถล่มทั้งฝูงเหรอ ทันไหมเนี่ย ทัน โอ้ ไซส์สวยครับท่านผู้ชม ตัวเท่ากันหมดนะครับ ไม่มีใหญ่กว่ากันเลยนะครับตัวเท่ากันกำมัง โอ้ยคัดไซส์ สงสัยจะเข้าฝูงแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมฝูงน่าจะเข้าแล้ว กินแรงด้วยโอ้ยอยู่ไหมเนี่ย ไม่ไม่ทันนะท่านผู้ชม โอ้โห กินกดไปเลยอ่ะ โอ้อยู่ไหมเนี่ยอยู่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  อยู่ไหม ปลาอะไรกระมังอือหือ กินเหมือนกับตัวไซโลโอ้โห เนี่ย คันเดิม ตีลงไปตะกี้กินอีกเลย แน่นอนจริงๆเอาเอาคันนั้นก็กิน ริมซ้ายริมซ้ายริมซ้ายริมขวาริมขวาขวาก็กิน ขวาก็กิน เอาเอาเอาคอกเดียวกันปลา เอาเอาเอาคอกเดียวกัน คอกเดียวกันคอกเดียวกัน เอา อยู่ไหม อืม ปิดกล้องไปพัก โทรศัพท์ไปตะกี้นะครับ เออ สงสัยจะเข้าฝูงนะท่านผู้ชมเข้าฝูง ฝูงเข้า เออ คัดไซส์ คอกเดียวกัน คัดไซส์คอกเดียวกัน โอ้โห คัดไซส์ครับท่านผู้ชมตัวเท่ากันหมดเลยอ่ะ ไม่ได้มีโตโตกันเลยไซส์เดียวกัน อ้าวไอ กับข้าวกับข้าว พอได้ทันกับข้าว เออ ลงไปตะกี้ท่านผู้ชม <laughs> กินแล้วอ่ะ กินเร็วจริงๆอื้อหือ ใส่รออยู่นะฮะ อ้าว หลุดเหรอ อ้าว ทำไมเบาๆ อย่านะอย่าบอกว่าหลุด อ๋อยังไม่หลุดยังไม่หลุดนะครับ ว้าวตะเพียน ไซส์งามๆ กี้ผมพักกล้องนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ร้อนจัดกล้องร้อนจัด กล้องมือถือร้อนจัดผมเลยเอา โกโปร ถ่ายก่อนนะ โอ้ไซส์สวยไซส์สวย รออยู่เขาบอกรออยู่เมื่อไหร่จะตีลงมาวะ อ่า คอกเดียวกันนะพวกนี้ ได้พักบ้างนะท่านผู้ชม ปั้นเหยื่อไม่ทันนะครับ กินเร็วมากนะครับกินเร็วจัดเลยนะครับ แต่ตัวไม่โตนะครับ กำมัง ไซส์สองสามนิ้วนี่แหละนะครับน่าจะเป็น ลูกเดียวคอกเดียวกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ น่าจะคอกเดียวกันทั้งหมดฝูงนี้น่าจะใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่า กินกระหน่ำกระหน่ำเรื่อยๆนะครับน่าแต่ก็ถือว่าถือว่าแบบ กินจัด นะใช้คำว่ากินจัดเลยนะครับหัวอาหาร ผมลองเอาหัวอาหารนะผสมลำ แล้วก็ขนมปัง สองอย่างนะครับ มีกากมะพร้าวปนหน่อยๆนะครับมันดูฟูๆหน่อยกากมะพร้าวอ่าอบแห้งนะครับ ฟูๆหอมหน่อยใส่เข้าไป โอ้ตีลง ไม้แรก กินเลยนะครับ ไม้แรกไม้สองกินเลย ตอนแรกก็กะว่าจะมาลองเช็คดูเฉยว่า มันจะกินไหมว่าที่เนี่ยปลากินเหยื่อยากนะกินเหยื่อยากผมผมไปตีหน้าดินอยู่หมายนู้นนะครับตรงจุดนู้นนะ วันทั้งวันนะผู้ชมที่ผมตกกับผู้พันเบิร์ดอะ ได้ปลาหน้าดินมาสองตัว นะครับนอกนั้นไม่มีกระดิกอะไรเลยไม่มีเลยเงียบกริบเลยนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าปลาที่ได้มารู้สึกจะไข่ด้วยไม่แน่ใจว่ามันมันวางไข่หรือเปล่านะครับมันก็ใกล้ช่วงฤดูวางไข่แล้วเนาะช่วงนี้นะครับ แต่ที่ขึ้นมาตะกี้สี่ห้าตัวเนี่ย ท้องท้องไม่ค่อยป่องนะหรือว่าวางไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ปลาใหญ่ขึ้นยีมากหมายเนี้ยนะครับ แต่ทำไมไม่มากินเหยื่อไม่รู้ <laughs> อยู่ไหนหมดไม่รู้ ขึ้นตีน้ำตุ้มน้ำตุ้มน้ำตุ้มน้ำนะครับ เคี่ยวนะปลาหมายนี้เคี่ยวกินเหยื่อยากท่านผู้ชมกินเหยื่อยาก ได้พวกปลามังปลากระมังพวกตะเพียนนี่แหละส่วนมากเอาไปทำกับข้าวนะนะที่เขามาตกกันก็ เนี่ยพวกปลาพวกนี้แหละทำกับข้าวนะครับเอาไว้ทอดเอาไว้ อ่าลาบได้นะครับตัวเล็กก็ลาบได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวชมกันต่อครับ กินเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้สายขวา อยู่หรือเปล่าไม่รู้ เหมือนจะไม่ทันนะ ปลาไซส์เดียวกันหมดเลยนะฮะโอ้ไม่ทันนะไม่อยู่ อ่า ไม่ทันไม่ทันนะ โอเค มืดมาหมดแล้วฮะ ท้องฟ้า มืดมาหมดแล้ว ต้องรีบเก็บอุปกรณ์กันนะฮะ ตอนนี้ก็ปลากินเหยื่ออยู่เรื่อยๆนะครับกินดีมากนะครับท่านผู้ชม รู้สึกจะเป็นคอกเดียวกันด้วยนะครับปลากระมังกับตะเพียนเนี่ยไซส์ไซส์เท่าๆกันเลย นะแต่อุปสรรคอย่างหนึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมก็คือ ฝนนะครับ มืดครึ้มไปหมดเลยท้องฟ้าตอนนี้นะครับมืดครึ้มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีเสียงฟ้าร้องนะท่านผู้ชมอย่างที่ผมย้ำตลอดทุกครั้งนะครับถ้าเสียงฟ้าร้องนะครับ อันตรายนะท่านผู้ชมเพราะว่าเบ็ดที่เราใช้มันเป็นคันกาไฟทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เราอาจจะต้องเก็บของกันแล้วท่านผู้ชมแต่น่าเสียดายนะครับโอ้ปลากินดีจัดเลยนะครับเข้าดีจัดเลยนะสูตรเนี้ย ผมว่าเด็ดละสำหรับ หนองกดนะฮะถ้าใครมาหนองกดนะฮะลองใช้สูตรผมลองดูนะฮะลองเอาวิธีนี้ดูนะฮะลองเอาเหยื่อสูตรนี้ไปลองใช้ดูท่านผู้ชมเผื่ออาจจะเป็นผลเหมือนผมนะฮะที่ผมลองตกดูโอ้ เข้าดีเข้าเป็นฝูงเลย <laughs> นะฮะแล้วก็อาจจะต้องตีไกลนิดนึงนะท่านผู้ชมอาจจะต้องตีไกลนิดนึง ให้มันเลยข้างป่าบัวไปนะครับตีที่ข้างข้างป่าบัว เข้าเข้าฝูงเลยตะกี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวอาจจะต้องเก็บของแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามืดครึ้มมาหมดแล้วอันตรายนะฮะแล้วก็เสียงฟ้าร้องคึมคึมคึมตลอดเลยตอนนี้ ปลาก็ยังกินอยู่เรื่อยนะฮะปลาเข้าดีมากนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับเพื่อผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในครั้งต่อไปนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ เนี่ยนะฮะท่านผู้ชม มืดไปหมดเลยนะฮะท้องฟ้า มืดไปหมดเลย นะฮะแล้วก็เสียงที่สำคัญเสียงฟ้าร้องคึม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 นะ อันตรายนะครับตรงนี้ โอ้ไม่ทันครับท่านผู้ชม ไม่ทันแล้วไม่ทันละฝนมาละ เดี๋ยวนะ นี่ฮะผลงานวันนี้ ท่านผู้ชม โอ้ ได้เยอะอยู่นะฮะ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ประมาณสองชั่วโมง โอ้ เข้าดีฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม